รอยไทย ใครทำก็อร่อย
ไม้อัตราภูเขาผลิตในประเทศไทย ใช้ดี สวย แกร่ง แน่น ทน สลากออมสินลุ้นทองฉลอง100 ปี โทร 1115
วันนี้แจกหนังสือหนึ่งเล่มนะฮะความขัดแย้งและความลักลั่นนะฮะของธเนศ วงศ์ยานนาวานะฮะถามว่าอาจารย์ธเนศสอนหนังสืออยู่ที่ไหน
ครับ
โอ้โห มีคนตอบมาตั้งแต่
นะครับ
7:02
โอ้โห
ฮะ
อ๋อคือ
สงสัยพนักงานแถวนี้
ครับ
จะเร็วกันอะไรขนาดนั้น 7:02 นี่
อ่ะถือ
ยังไม่ได้โฆษณาหนังสือเลยไม่ใช่เหรอครับ
ว่ารายการสดแล้วฮะ
โอ้โห
ครับ
นะครับ อาจารย์ธเนศดีใจแย่นะครับ
ฮะมีข่าวเมื่อวานครับเป็นข่าวเล็กๆซึ่งจริงๆก็
ครับ
สื่อก็แทบจะไม่ลงนะฮะก็คือ
ครับ
ครับ
เรื่องกกต.ลงความเห็นนะครับ
ครับ
ว่ากรณีบริจาคเงิน
ครับ
ให้กับบริษัท East
East Water
Water บริจาคเงิน
ครับบริจาค
ครับ
ให้ช่วยน้ำท่วมผ่านไป
เงิน
ครับ
ครับ
ประชาธิปัตย์
เข้าใจว่าที่ผ่านเมื่อวานเนี่ยมี2กรณีก็คือกรณีของ East Water กับกรณีของการบริจาคเงินเข้าพรรค
ครับ
นะครับโดยการไม่ขีดคร่อมเช็ค
ครับ ครับ
นะฮะก็ แหม ก็เสียความรู้สึกฮะ <laughs> คือผมกลับมีความรู้สึกว่า กกต.ชุดนี้นะครับน่าจะทำงานได้อย่างโปร่งใสกว่านี้นะครับแม้ว่าตัวเองจะหมดวาระในวันที่19กันยาที่จะถึงนี้
ครับ
นะแต่อย่างไรก็ดีนะครับก็เป็นผลงานชิ้นโบดำที่ทิ้งไว้ให้พวกเรานะครับ
ครับ
เขาบอกว่านะครับในกรณีที่มีการ ยื่นนะครับคำร้องโดยนายเรืองไกรนะครับอดีตสวสรรหาขอยุบพรรคประชาธิปัตย์ในกรณีรับบริจาคเงิน1ล้านบาทนะครับถุงยังชีพ500ถุงและน้ำดื่ม
ครับ
เนี่ยนะฮะก็บอกว่าในชั้นสืบสวนของอนุกรรมการไต่สวนมีมติเสียงข้างมากนะครับ
ครับ
3-2 ให้ยุบพรรคและดำเนินคดีอาญากับนายสุเทพเทือกสุบรรณนางอัญชลีวานิชเทพบุตรนะฮะและนายณัฐพลทีปสุวรรณนะครับผู้เปิดบัญชีศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบ
ครับ
อุทกภัยของพรรคนะครับ
ครับ
แต่เมื่อส่งความเห็นไปอย่างนายทะเบียนนะครับซึ่งก็คือคุณอภิชาติเนี่ยแหละซึ่งนายทะเบียนมีความเห็นให้ยุติเรื่องนี้
ครับ
ครับ
นะฮะ
ครับ
แล้วกกต.คุณสดศรีเองก็บอกว่าก็อนุกรรมการไม่มีสิทธิ์ก็ต้องฟัง
ครับ
นะครับก็ต้องให้เป็นไปตาม ข้อเสนอของท่าน
นายทะเบียน
นายทะเบียนพรรค
ซึ่งนายทะเบียนก็คือเป็นประธานกกต.เนี่ยทำหน้าที่นายทะเบียนด้วยอำนาจ
โทษนะฮะนายทะเบียน ครับ
ถ้า
นี้เป็นของนายทะเบียน
แล้วอย่างนั้นจะมีคนอื่นไว้ทำไมครับก็ส่งให้นายทะเบียนเลยไม่ดีกว่าเหรอครับ
ฮะ
ใช่ฮะ
ถ้ามันทำกันอย่างนี้ก็ไม่ต้องมีนายทะเบียนไม่ต้องมีกรรมการเนี่ยฮะ
ก็นายทะเบียนเขาเห็นแย้งจากอนุกรรมการอนุกรรมการอาจจะใช้มาตรฐานเดิมๆที่ตัดสินกันมาแล้วหลายคน
ครับ อืม
อ่า
หลายพรรคแต่ว่า มาตรฐานนั้นใช้ไม่ได้ฮะเพราะว่าตอนนี้มาตรฐานนี้
กับพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
นายทะเบียนบอกว่าเป็นเรื่องของ ดูที่เจตนา
คือดูที่เจตนาหรือดูที่นายทะเบียนฮะ คือหมายความว่าคือถ้าตัดสินคราวหน้าก็ไม่ต้องดูอย่างอื่นนะดูว่านายทะเบียนให้เหตุผลอะไรเพราะว่า
ครับ
ข้อหนึ่งคือสิ่งที่นายทะเบียนทำถือเป็นที่สิ้นสุด
ครับ
ข้อที่สองถ้าไม่ตรงกับที่นายทะเบียนต้องการให้กลับไปดูข้อหนึ่งเหรอฮะ
ครับคือกลับไปดูข้อหนึ่งใหม่
ใช่ฮะ
เอาอย่างเงี้ยฮะ
อย่างนี้ฮะ
หรือไม่ต้องกลับไปดูว่าพรรคไหนเลย
ครับ
ไม่ต้องนะครับก็อยู่ที่นายทะเบียนดีกว่าอันนี้เป็นข้อศูนย์
นะฮะ ครับ
คืออะไรสิ่งที่พรรคนี้ทำไม่ผิด
เป็นข้อศูนย์
ไม่ผิดฮะ
ไม่ผิด
ครับ
ยังมีกรณี
ครับ
แล้วก็
ของเช็คนะครับซึ่งนายทะเบียนอีกเช่นกันนะฮะ
ครับ
ครับ
ก็มาให้คอมเมนต์ว่า ไม่ได้มีเจตนาอะไรมันแค่เป็นกระบวนการมันแค่เป็นวิธีการที่ผิดพลาดไป
ครับกรณีเช็คนี่คือ
นะครับ
คือถ้าวัดกันด้วยเจตนาแล้วจะมีกฎหมายไว้ทำไมอะฮะ
สั่ง ก็กฎหมายก็มีไว้กำกับเฉยๆฮะกฎหมายเปิดช่องให้ใช้เจตนาได้
นะฮะ
อันนี้ยิ่งกว่าวิจารณญาณเนี่ยนะฮะก็คือว่า
นะครับ อีกเรื่องยังมีอีกเรื่องนึงนะฮะก็คือ
เอ๊ะอย่างนี้ ผมขอถามคำถามเดียวเลยสำหรับเรื่องกกตเนี่ยจากนี้ไปผมไม่สนใจแล้วดีกว่าว่ากกตจะตัดสินอะไรกับพรรคนี้ผมสนใจว่ากกตชุดนี้จะหมดวาระเมื่อไหร่ดีกว่าฮะ
19 กันยาฮะ
19 กันยาเนี่ยฮะ
โอ้โห
เหลือประมาณ3 เดือน
ครับ
นี่
นะฮะ
19 กันยา
จะเป็นการฉลองและรำลึกใหญ่ในปีนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะก็ถ้าย้อนหมดเวลาฮะแต่ว่าคนใหม่ก็เข้ามาจะร้ายกว่าเดิมก็ได้ฮะเพราะว่าโครงสร้างและการเลือก
ครับ
ชุดเดิม คือไม่ใช่ชุดเดิมสิเพราะว่า
ครับ
กกต.นี่มาจากรัฐธรรมนูญ
เฮ้ยไม่มี
40 แต่เป็นชุดเดิมซึ่งคมช.ตั้งเพราะ
ครับ ครับ
เขาเป็นคมช.
ฉะนั้นก็เริ่มวาระใช่ใช่
ตั้งแม่เหรอครับ
ครับแต่กระบวนการของโครงสร้างของการสรรหาโดยเฉพาะการให้อำนาจกับวุฒิมันก็เป็นผลพวงของรัฐธรรมนูญปี 50
แต่5 ใช่เพราะฉะนั้นอาจจะร้ายกว่าเดิมคือกกต.
ครับ
ชุดนี้เนี่ยมาจากคมช.ตั้งจริงแต่ว่ากระบวนการสรรหาเนี่ยคือมันค้างมาจากกกต.ชุด
อืม ครับ
ครับ
40 แล้วพอเลือกตั้งปุ๊บรัฐประหารเขายังใช้ชุดเดิมอยู่
ครับ ครับ
ครับ
แต่ว่าชุดใหม่เนี่ยอาจจะร้ายกว่าเดิมก็ได้
อาจจะร้ายกว่าเดิมนะครับ
นะครับ
นะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งคิดว่า ฟ้าสีทองผ่องอำไพฮะยังไม่ถึงยังไม่มาถึง
นี่ก็มีอีกเรื่องนะฮะอย่างเช่นในกรณี
เครียดเลยเนี่ย
ของการตรวจสอบคุณสมบัติของคุณอภิสิทธิ์นะครับในกรณีกระทรวงกลาโหมมีคำสั่งให้ปลด
ครับ ว่าไงว่าไง
จากตำแหน่งกองหนุนก็เหมือนกันฮะ
เรื่องนี้ว่าไง
ก็บอกว่าก็ให้ยุติไป
เอาตัวเรามีเรื่องนี้ด้วยเหรอฮะ
ฮะเพราะเขาบอกว่ามัน
เขาบอกกำลังสอบสวนทั้งสองเรื่องคือเรื่องทั้งใช่ไหมฮะ ในข่าวเล่มไหนบอกว่าให้ยุติไป
ครับ
คือเรื่องของบริจาคเงินผ่านเช็คที่ตัดเงินเดือนสสผ่านเช็คเนี่ยนะฮะ
ใช่ ครับ
จริงๆแล้วเรื่องนี้อยู่ในศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
แต่กกต.เนี่ย บอกว่าเพื่อจะได้เป็นมาตรฐานก็เลยศึกษาก่อน
อืม
ไม่พอฮะยังแถลงอีกเรื่องนี้น่าเกลียดกว่าเรื่องของการใช้อำนาจดุลพินิจเรื่องเจตนาไม่เจตนาของบริจาคเงิน
อืม
East Water ซะอีก
ครับ
เพราะว่านี่เป็นการชี้นำศาลรัฐธรรมนูญเลย สื่อไม่ด่านะฮะสื่อไม่ด่านะว่าชี้นำศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
หรือว่าสรุปทั้งหมดเนี่ยกฎข้อที่สุดแล้วมันมี-1ก็คืออะไรที่คุณเรืองไกรยื่นแล้ว เป็นผล ไม่ดีกับ
ไม่ดีกับพรรคประชาธิปัตย์
พรรคประชาธิปัตย์ คือถ้าโดนขนาดนี้คุณสมัครไปเล่นคุณสมัครแล้วคุณสมัครโดนอยู่คนเดียวเลยนะฮะคุณเรืองไกรนี่แกไม่มีราคาสำหรับกกตเลยค่ะ
คือ คงงั้นฮะเพราะว่าคุณเรืองไกรนี่ก็แป้วหลายคดีนะคือสำเร็จมาหลายคดี
ครับ
คดีที่ไม่สำเร็จเนี่ยล้วนแต่เกี่ยวกับประชาธิปัตย์
ครับ
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องข้อหนึ่งฮะกฎข้อหนึ่งมันเป็นกฎข้อศูนย์ คือเราไม่ได้เห็นด้วยกับการยุบพรรคนะฮะ
ครับ
เพียงแต่นี่กำลังชี้ให้เห็นถึงความเป็นสองมาตรฐานหรือ
ครับ
เขามีมาตรฐานเดียว
มาตรฐานเดียว
จะมีมาตรฐานเดียว
โอ้ยตาย
ยังเราจะอธิบายคำ
โอ้ยตาย
เนี่ยฮะของคุณอภิชาติได้ไงว่า แกกล่าวนะครับว่าใช้ความเป็นผู้พิพากษาในการพิจารณาในกรณีพบว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่มีเจตนาทุจริตรับเงิน แล้วนำทั้งต้นทั้งดอกนะครับส่งให้สำนักนายกจึงไม่เห็นว่ามีความผิดจึงเสนอยุติการดำเนินการในเรื่องนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ the end justifies the mean นะฮะ
ในส่วนของกกต.
กระบวนการมีปัญหาอะไรทุกอย่างไม่เป็นไรในกรณีของพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
นะครับแต่ถ้าดูแล้วเจตนาไม่ผิดก็ถือว่ารอดไป นะฮะในทางกลับกันคุณใช้ เหตุผลเดียวกันในกรณีอื่นๆด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ควรจะต้องศึกษาเป็นบรรทัดฐานนะฮะ
ครับ
ใครจะทำวิทยานิพนธ์ปริญญาโทเรื่องนี้ที่ธรรมศาสตร์ผมให้ตังค์เลยให้ตังค์เรียนเลย <laughs> ทำเรื่องนี้
นะก็เป็นอีกบันทึกหนึ่งนะฮะว่าเก็บเอาไว้ นะฮะเพราะพรรคประชาธิปัตย์ก็ดีฮะเรื่องยุบพรรคเราก็ไม่อยากให้ยุบอยู่แล้วฮะ
นะฮะ
แต่ก็ต้องไปดูกันเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญยังคาเรื่องอันนี้อยู่นะฮะก็คือเรื่องของ คุณสมบัติหลังจากถูกปลดทหาร
ใช่แต่คุณ
ครับ
นะฮะ
ชูวัฒน์ต้องพูดให้เคลียร์นิดนึงนะครับเรื่องยุบพรรคผมไม่เห็นด้วยแต่การไม่ยุบพรรคไม่ได้แปลว่าห้ามพูดว่ามันผิดไงฮะทุกเรื่องมันมีเรื่องผิดก่อน
ครับ ใช่ฮะ
ครับ
ทีนี้ผิดโทษยุบพรรคไม่ควรมีแต่ไม่ใช่ว่าไม่มีความผิดในแง่ของความผิดที่จะนำไปสู่โทษยุบพรรค
ครับ ครับ
ไอ้สิ่งนั้นก็ต้องมาดูว่าผิดหรือเปล่าส่วนยุบพรรคหรือไม่ยุบพรรคอีกเรื่องไอ้นี่มันเลยไปคือว่าไม่ผิดด้วยฮะ
ฮะ
ไม่ใช่ว่าไม่ยุบพรรคอย่างเดียวไม่ผิดด้วย
ครับ
นะครับ
ทีนี้กลับมาถามในกรณีของคุณอภิสิทธิ์เนี่ยจริงๆหน้าที่ของกกต.มัน โดยตรงมากกว่าหรือเปล่า
ครับ
เรื่องคุณสมบัติของคุณอภิสิทธิ์นี่เป็นเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญที่ต้องตีความหรือจริงๆมันเป็นเรื่องของกฎหมายการเลือกตั้งของคุณสมบัติผู้ลงสมัครและผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ใช่ฮะแต่ว่าอำนาจสูงสุดมันไปอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญด้วยถ้ามีใครร้องศาลรัฐธรรมนูญใช่ไหมฮะผมเข้าใจว่าเรื่องนี้เขาไม่ได้ผ่านมาทางกกต.เขาผ่านเรื่องคุณสมบัตินะฮะเขาผ่านไปทาง
ครับ
รู้สึกจะสสเป็นคนยื่นเอง
ครับ
เป็นยื่นก็คือยื่นเข้าสู่ศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
ทีนี้กกต.เนี่ยเขาก็กลัวว่าเดี๋ยวจะไปมีมาตรฐานคนอื่นๆกรณีคนอื่นๆถูกปลดทหาร
ครับ
ซึ่งคงไม่มีใครหนีทหารแล้วมั้งฮะ
ครับ
เนี่ยนะฮะคือ
คงไม่มีใครมีคุณอภิสิทธิ์เป็นต้นแบบเรื่องนี้นะ
ครับ
ครับ
ยากอยู่ฮะ
ก็เลยจะพยายามหาเกณฑ์เป็นมาตรฐานไว้
ครับ
ครับ
หาเกณฑ์เป็นมาตรฐานซึ่งก็
โอเค
แต่ว่า รีบแถลงออกมาเนี่ยมันก็ดู
พูดง่ายๆไอเดียก็คือส่งเผือกร้อนต่อให้กับกกต.ชุดต่อไป
ครับ ฮะเรื่องการเมืองของพรรคประชาธิปัตย์นะฮะหมดเท่านี้เดี๋ยวเรากลับมาเบรกหน้ายังมีเรื่องของบ้านเมืองเรื่องน้ำเรื่องอะไรอีกนะฮะ
ครับ
สลากออมสินลุ้นทองฉลอง100 ปี โทร 1115 ไซโจเดนกิ มุ่งมั่นพัฒนาความเย็นเพื่อสุขภาพและพลังงาน
แม่อีก2 อาทิตย์อ่ะหนูจะแต่งงานอยู่แล้วนะหนูทำข้าวไม่เป็นเลยถ้าครอบครัวพี่อาร์มเขารู้อ่ะเขาจะว่าหนูไหมอ่ะ
เขาไม่ว่าเธอหรอกเขาจะว่าแม่ต่างหาก
เขาว่ามาถึงยายด้วยแหละ
ทำไงดีอ่ะ
เริ่มง่ายๆก่อนแกงเขียวหวาน
สมัยก่อนเนี่ยนะ ทำแกงทีนะต้องพิถีพิถันพริกแกงก็ต้องสดต้องใส่ใจตำเนี่ยเป็นวันๆเลย
โอ้ยไม่ต้องขนาดนั้นหรอกแม่
ใส่เลยเหรอ
พอน้ำแกงเดือดก็ใส่เนื้อพอเนื้อสุกก็ใส่ผักก็เสร็จแล้ว
ง่ายจัง ฝีมือฉัน
เชื่อมกับข้าวไม่เป็นนี่ อร่อย
ฝีมือแม่แน่ๆเลย
เสน่ห์ปลายจวักดูเอาไว้ผู้ชายไม่หนีไปไหน
เชื่อเถอะครับลองทำดูยังไงก็อร่อยรอยไทย
อัมพลฟู้ด The Healthy Taste
พบกับดีว่าคาเฟ่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 9:30 น.ทาง Voice TV
เปิดโลกแห่งการอ่าน แล้วจินตนาการจะขับเคลื่อนชีวิตคุณ
ร่วมค้นหาแรงบันดาลใจจากบุคคลหลากหลายวงการ เพราะแรงบันดาลใจเกิดขึ้นได้ทุกวัน
Can I steal a little love? Can I steal a little love? Cool me, honey, I'm on fire. To steal your love is my desire.
Cozy Living ตอบครบจบทุกไอเดีย ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 10:30 น.ทาง Voice TV
ปวดหัวเลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า
แลนด์แอนด์เฮาส์
เรื่องแผนจัดการน้ำนะครับด้วยวงเงิน 3.5 แสนล้านบาทก็เข้าไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะฮะคือ
ครับ
ครับ
ขั้นว่าได้ตัวแล้วว่าใครที่จะเป็นคนทำ
ครับ
นะครับใน
ครับ
ทั้งหมดนี้นะฮะก็จะมี ทั้งหมดอยู่ 9 โมดูลใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็อิตาเลียนไทยซึ่งร่วมทุนกับจีนเนี่ยได้ไป
ครับ
5 นะครับ
ครับ
K-Water ซึ่งเป็นสัญชาติเกาหลีเนี่ยได้ไป 2 นะครับล็อกเล่ได้ดูเรื่องระบบคอมพิวเตอร์ระบบจัดการทั้งหมดนะฮะคลังข้อมูล
ครับ ครับ ครับแล้วก็มีซัมมิต
นะครับส่วน Summit UST ก็ได้ไป 1 ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่า K-Water ได้ 2 ได้ 2 โมดูล2
ครับ
แต่
ชุด
ครับ
มูลค่าสูงกว่าเยอะใช่
A3 กับ A5
แต่มูลค่า
ไหมครับ
ครับแต่มูลค่าสูง
สูงกว่าเยอะ
มูลค่าโครงการ IDT นี่เยอะสุดแต่ว่ามูลค่าต่ำ
1.6 แสนล้านนะฮะ
ครับ
กว่า
ITD นี่คืออิตาเลียนไทยนะฮะได้ไป
ครับ
5 แต่ว่าได้ไปแค่แสนกว่า
ครับ
นะอันนี้เพราะว่า K-Water เนี่ยเขาไปทำเขาได้โครงการ floodway ด้วยซึ่ง floodway นี่มันครอบคลุมเยอะ
อ่ะครับ
เส้นทางน้ำผ่าน
ครับ
ผมห่วง
ทีนี้เมื่อวานก็เห็นได้ข่าวว่ามีการถ่ายทอดตัวกระบวนการตรงนี้ด้วยในช่อง 11นะครับ
ครับช่อง 11เขาก็พยายามทำให้โปร่งใส
ผมห่วงอันหนึ่ง ผมห่วงอันหนึ่งคือมันมีสองเรื่องนะ
อืม
คือเรื่องตัวเนี้ยผมไม่ก้าวล่วงเพราะผมไม่ใช่นักเศรษฐศาสตร์อะไรมากมายไม่ค่อยรู้เรื่องมูลค่า
ครับ
ครับ
แต่ห่วงอีก